ช่างหนึ่งแก้ปัญหาเสื้อแจ็คเก็ตหนังไหล่ตกนะครับ แล้วก็เป็นแขนมันยาวไปนะ ช่างหนึ่งก็จะยกไหล่ขึ้นครับ เป็นลูกค้าใส่ขับบิ๊กไบค์อ่ะจากจังหวัดพิษณุโลกครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ปัญหาให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าบอกว่าไหล่มันตก แล้วก็มันเวลาพับแขนแล้วก็มันยังเหลืออีกเยอะเลยครับช่างหนึ่งจะแก้ปัญหาก็คือยกไหล่ขึ้นประมาณ สาม นิ้วครับแล้วก็ความยาวแขนก็มันจะขึ้นเองอัตโนมัติครับ งานนี้ว่ายากไหมคือยากเสื้อหนังก็ยากแล้วครับ แต่นี่เป็นเสื้อหนังแบบขับบิ๊กไบค์ต่างหากช่างหนึ่งจะลบตะเข็บหัวไหล่ให้ด้วยเพื่อความคงทนครับ ติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับ
ครับลูกค้าจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับติดต่อช่างหนึ่งเข้ามาว่าต้องการแก้ทรงเสื้อแจ็คเก็ตหนังครับผมเป็นหนังสไตล์แบบขับบิ๊กไบค์เลยคือเขาเป็นนักแข่งว่างั้นเถอะ แล้วก็เสื้อมันก็มีปัญหาเวลาสั่งมาปุ๊บมันเป็นไซส์นอกหมดเลยแล้วก็เวลาหาร้านแก้เนี่ยมันยากมากๆเพราะว่ามันไม่มีใครทำเลยครับผมก็ลูกค้าก็ search หาในอินเทอร์เน็ตก็เจอร้านช่างหนึ่งว่าช่างหนึ่งเคยแก้ อันดับแรกช่างหนึ่งก็ต้องคุยกับลูกค้าบอกว่าช่างอ่าลูกค้า ต้องส่งรูปมาให้ช่างหนึ่งดูแล้วถ่ายรูปทั้งด้านนอกด้านในและดีไซน์เป็นยังไง ช่างจะเข้าไปแก้ปัญหาได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับผมเสร็จเรียบร้อยเราก็ คุยติดต่อผ่าน LINE ช่างหนึ่งนะ LINE ไอ ดี ช่างหนึ่งก็ศูนย์เอ่อไม่ใช่สิ nung เจ็ดเก้าห้าห้า คือ LINE ไอ ดี ช่างหนึ่งแต่ถ้าเบอร์โทรช่างหนึ่งก็ ศูนย์แปดหนึ่งสามเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าห้าห้า ครับก็คือส่งข้อมูลส่งภาพมาให้ช่างหนึ่งดูช่างหนึ่งก็ประเมินเรียบร้อยแล้วก็ มีข้อจำกัดเยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันจะมี มันมีสนับมีท่อนแขนมีอะไรประมาณนั้นนะก็คือเหมือนเสื้อแจ็คเก็ตหนังช่างหนึ่งก็เคยแก้มาหลายรุ่นนะครับแต่ว่าลูกค้าจะต้องให้ข้อมูลช่างเสร็จเรียบร้อยช่างประเมินแล้วว่าอ๋อ ไหล่มันตกแล้วแขนมันยาวช่างหนึ่งก็เลยบอกว่างั้นก็ ยกไหล่ขึ้น ช่างหนึ่งก็ให้ลูกค้าดูถ่ายรูปมาใช่ไหมเออช่างหนึ่งก็พอดูประเมินงานได้นะน่าจะโอเคน่าจะได้น่าจะไม่มีปัญหา แต่ปัญหามีนั่นแหละแต่ว่ามีตอนที่เราทำนั่นแหละ ผ้ามันแข็งมากๆครับผม มันเป็นหนังอ่ะเออนั่นแหละ ตัวนี้จะมีซับในครับด้านนอกด้านในครับช่างหนึ่งดูดีไซน์แล้วก็โอเคเข้าไปแก้ปัญหาได้ช่างหนึ่งยกไหล่ขึ้น รวมแล้วสามนิ้วนะคือเฉลี่ยสองข้างอ่ะ คำว่าสามนิ้วคือช่างหนึ่งจะต้องมาหารสอง แสดงว่าช่างเอ่อช่างจะต้องยกไหล่ขึ้นนิ้วครึ่งเนาะแล้วก็เลาะแขนออกไอ้เลาะก็เหนียวมากๆเขาจะใช้ด้ายแบบ มันจะเป็นด้ายแบบยีนเนี่ยมันเกินกว่ายีนไหมมันเหนียวอ่ะมันเหนียวมาก เลาะยากครับผมก็ช่างหนึ่งก็ยกไหล่ขึ้นให้สามนิ้วเวลายกไหล่ขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ความเหลื่อมของลำตัวกับไหล่เนาะที่ว่ามันมีปัญหากันช่างหนึ่งก็ต้องไล่นะไล่ตรงแขนตรงอะไรประมาณนี้อีกหน่อยหนึ่งเพื่อประกอบเข้าไปก็ล้มตะเข็บให้อย่างที่เห็นจริงๆส่งส่งงานให้ลูกค้าเรียบร้อยครับก็โอเคครับไม่มีปัญหาอะไรครับก็ ต้องเทคเดียวผ่านเนาะทันทำเนี่ยเวลาเย็บล้มตรงคุมตะเข็บเนี่ย นะขอบคุณมากครับที่ลูกค้าไว้ใจช่างหนึ่งและเข้ามาใช้บริการติดตามชมคลิปรีวิวหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย